คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมเนมเป็นเพจปืนแบล้งค์กันนะครับผมอยู่กับผมแอดมินบูมนะฮะกับรอบจัดส่งวันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 นะครับวันนี้ก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 ท่านนะครับนะ4ท่าน เป็นลูกค้ามารับเอง1ท่านนะก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น M4 CQB นะครับ Gas Blowback นะครับนะก็เป็นบอดี้โลหะด้วยนะครับนะอันนี้เป็นของGolden Eagle นะครับนะ E N G N E นั่นเองนะครับนะ Golden Eagle นะครับก็เป็น ปืนจีนนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันเป็นบอดี้โลหะนะครับเป็นแก๊ส blowback นะอันนี้ไม่ใช่เป็นไฟฟ้านะเป็นระบบแก๊ส blowback นะครับโบ แรงถีบค่อนข้างที่จะหนักนะครับพอๆกับตัวนี้นะครับคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกับตัวนี้นะครับอันนี้ก็เป็นบอดี้โลหะเช่นกันนะครับเป็นแก๊ส blowback เช่นกันนะครับเวลายิงก็ ดูนะแรงถีบค่อนข้างที่จะลูกหมดโบ๊ะค้างนะครับจะเป็นเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้เดี๋ยวลูกค้ามาเราค่อยรีวิวดีกว่านะครับวันนี้ให้ดูเฉยๆในรอบวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับก็คือของน้องนิ้วของเรานะครับสั่งเป็นแก๊ส blowback ให้เป็นของขวัญวันเกิดตัวเองนะครับเป็นตัวนี้แหละแต่นี่ของร้านนะไม่เอาตัวเก่าอันนี้ตัวใหม่ลูกค้าสั่งใหม่เลยนะครับ ก็หายากนะเป็นแก๊ส blowback ที่เป็นบอดี้โลหะนะอันนี้คือบอดี้โลหะเลยนะ นะไม่ใช่ body ABS นะ ABS ก็คือพลาสติกแต่อันนี้เป็นโลหะเป็นเหล็กนะครับเหล็กหมดเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเดี๋ยวคลิปที่น้องยิ้วมารับจะเป็นอีก EP หนึ่งแล้วกันอันนี้คือพี่ให้ดูก่อนเนาะก็คือเราจะให้ดูก่อนแล้วกันเนาะว่าจะมีรอบส่งวันนี้นะครับเป็นตัวนี้อ่ะต่อไปก็มาเป็น Zoraki นะครับ M906 นะครับเป็นสีดำนะครับเป็นของ Zoraki นะก็คือ Zoraki M906 นะครับเป็นตัว black นะสีดำล้วนนะครับของคุณสมพรนะครับนะของคุณสมพรพร้อมลูก13นัดนะครับถุงมือแถมนะแถวละ5 2แถว10แล้วก็รวม3นะครับก็คือ3แถมลูกค้าซื้อเพิ่ม10นัดนะครับนะแบ่งขายแล้วก็มีนะแล้วก็มีอะแดปเตอร์แส้นะครับนะในระบบปืนก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มีอะแดปเตอร์ใส่ด้านบนนะครับ นะก็ตามนี้นะครับนะแล้วก็มีเป็นระบบ safe นะครับเดี๋ยวขึ้นลำก่อนนะครับตัวนี้เป็นลูกหมดสไลด์ค้างนะครับถอด magazine นะครับก็ยังค้างอยู่ไม่เหมือนพวกวองก้าหรือพวกมินิโบนะที่ถอด magazine แล้วล่วงมันจะเด้งกลับไปเลยสไลด์นะแต่อันนี้ค้างอยู่นะครับกดนะครับนะกดลงสไลด์เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีระบบ safe นะครับเป็นงานนกนอกนะนกอยู่นี่นะ ปรับ safe ลงไปนะครับลั่นไกไม่ได้เห็นไหม ไม่สามารถลั่นไกได้นะครับแต่ถ้าปรับขึ้นมานะครับลั่นไกได้นะครับ double single ได้นะครับงานนกยิงได้นะครับนะเป็นงานนกนอกนะครับนะงานนกยิงได้แต่ว่า double action ไม่ได้นะครับเดี๋ยวมาลองดูเรื่องระบบการคัดปลอกกันนะครับอ่ะเรื่องสไลด์ดูว่าติดขัดไหม ไม่มีติดขัดนะก็คือลื่นๆเลยนะครับนะลื่นๆเลยนะครับลั่นไกทิ้งเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันผมให้ปลอกทองใช่ไหมแต่ผมจะคัดกับปลอกทองและปลอกเงินเลยนะครับนะ อันนี้ปลอกทองก่อนนะครับปลอกทองหัวจะเนี่ยนะหัวจะโบโบนะใหญ่ๆนะครับ3นัดก่อนนะครับ นะ นี่ปลอกทองนะครับ แม็กจุได้6นัดนะแต่ผมอยากให้จุแค่5นัดพอนะครับอย่าไปฝืนมันนี้ปลอกเงินนะ2นัดเห็นไหม หัวจะเล็กนะครับรวมเป็น5นัดนะอย่าไปฝืนเขานะครับนะ มาลองดูการคัดปลอกกันนะครับทั้ง5นัดทั้งปลอกเงินและปลอกทองนะดูกัน1 2 1ไปแล้วนะ2นะครับ3 4 5นะครับเรียบร้อยนะครับก็คือมือผมลื่นนะผมก็เลยเบรกไว้ก่อนแต่จริงๆไม่มีอะไรนะลูกหมดสไลด์ค้างนะครับนะก็เรียบร้อยนะครับนะมือผมลื่นนะต้องบอกตรงมันลื่นเหงื่อนะครับผมเลยเบรกไว้ก่อนนะ <laughs> ไม่มีอะไรนะจริงๆไม่มีอะไรลูกหมดสไลด์ค้างปรับลงไปนะครับระบบ safe อย่างที่บอกนะปรับลงไปนะครับเห็นว่าลั่นไกไม่ได้นะแล้วก็ปรับขึ้นมาลั่นไกได้นะครับเดี๋ยวคัดให้ดูอีกทีนึงแล้วกันแบบลื่นๆเลยแต่ไม่รู้ว่ามือผมจะลื่นไหมนะครับทีนี้4นัดพอนะครับนี่นะทอง2แล้วก็เงิน2นะครับเพราะไม่มีอะไรนะคลิปวันนี้ก็มีแค่ตัวเดียวแล้วก็นอกนั้นก็เป็นกระสุนนะครับส่วนตัวนี้จะเป็น EP พิเศษอีก EP หนึ่งแล้วกันนะครับเป็น Guest Blowback เราเดี๋ยวมารีวิวพร้อมกับลูกค้าเลยนะครับอันนี้ โอเค เดี๋ยวมาลองดูนะครับ4นัดเหมือนเดิมทอง2เงิน2นะเดี๋ยวขอเช็ดมือก่อนนะครับจะได้ไม่ลื่นนะโอเคนะรอบนี้1 2 3 4นะครับ เห็นนะไม่ลื่นแล้วขอเช็ดมือก่อนนะ <laughs> โอเคนะก็เรียบร้อยนะครับนะ นกนอกนะอย่างที่บอกมี safe นะเดี๋ยวให้ดูด้าน safe ตรงนี้ปรับลงไปตรงนี้นะครับเห็นปะบีบยังไงก็ไม่ลั่นนะครับนกนอกนะ แล้วปรับขึ้นมาลั่นนะครับ double single ได้นะครับโอเคนะก็เรียบร้อยนะครับ เป็น M906 นะครับนะสีดำนะครับ น้องสั่งมาเมื่อวานเนาะน้องผู้หญิงแล้วก็เป็นกระสุนปลอกเงินทั้งคู่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ของคุณกรีธาพลแล้วก็ของคุณพนมนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้ที่ไม่รีวิวเพราะรอลูกค้ามานะ ต้องบอกก่อนนะครับ แต่ให้บอกก่อนว่าอยู่ในรอบวันนี้วันที่2พฤศจิกายนนะครับ ก็รอบวันนี้นะครับ ก็รีวิวท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้เรารอลูกค้ามาแล้วกันนะครับนะก็แอดอินมาสั่งสินค้านะครับโอนแล้วจะส่งเท่านั้นนะโอนแล้วจะส่งเท่านั้นนะ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe คลิปยูทูบเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะเดี๋ยวรีบวันนี้รีบแพ็คก็ส่งให้ทั้ง3ท่านก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเคครับ รอบจัดส่งวันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 นะครับ แพ็คเรียบร้อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวลูกค้าเดินทางมารับเองนะ Golden Eagle นะครับเป็น M4 CQB นะครับ Gas Blowback นะครับ หรือ GBB นะครับ เป็นบอดี้โลหะนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับของคุณพนมกระสุน 1 กล่องนะครับ ของคุณสมพรนะครับ Zoraki M906 สีดำพร้อมลูก 13 นัดนะครับ แถมถุงมือ 1 อันนะครับ แล้วก็ของคุณจีราพลนะครับ ปลอกกระสุนเงิน1กล่องเช่นกันนะครับนะ ก็ทั้ง 4 ท่านนะครับทำการจัดการให้เรียบร้อยนะครับ ก็ทั้ง 3 ท่านแพ็คเรียบร้อยด้วยนะครับ เดี๋ยวนะไปส่งให้ทั้ง 3 ท่านและอีกท่านหนึ่งเดี๋ยวลูกค้ามารับนะครับ หรือว่าน้องนิ้วของเรานะครับนะ ก็เดี๋ยวจะมี EP พิเศษนะ EP นี้ก็คือส่งให้ลูกค้าทั้ง 3 ท่านก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตาม subscribe คลิปยูทูบเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าก่อนครับ สวัสดีครับ